ทุกคน มื้อนี้แอดมีโอกาสได้มาเจอครูจุ๋ย นี่คือคนดังจากทางฝั่งไทย ผู้ติดตามเกือบเป็นล้านพุ้นก่อนเนี่ย พอดีว่าเพิ่นข้ามมาซอกหาแนวกินทางฝั่งลาว แอดกับเจ๊ก็เลยถือโอกาสมาแวะหา ได้ข้าวจี่ปาเต้แซ่บๆ จากฮ้านนูนี่ข้าวจี่ปาเต้มาฝากเพิ่นพร้อม แม่นไผเป็น FC ครูจุ๋ยนี่ขอเสียงแหน่เด้อ และฮ้านข้าวเปียกที่มาในมื้อนี้นี่นะ อยู่แถวบ้านห้อม บ่แม่นเพิ่นตามนักเลงต่อนมาได๋ นักเลงต่อนนะตามเพิ่นมา กะงงได้ล่ะเนาะ เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นผัดฮู้จักฮ้านนี้ แอดกับเจ๊เป็นคนลาวแท้ๆ แต่ผัดบ่ฮู้ และฮ้านนี้แม่นฮ้านข้าวเปียกไก่ลาดแม่หล้าโพเงิน จะมีให้เลือกทั้งหมูกรอบ ไก่ลาด และกะซี้นงัวเด้อ ในส่วนของรสชาตินะแม่นแซ่บนัวขนาด บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มก็ได้ ใส่แต่หมากเผ็ดเจียวแล้วแม่นซดได้เลย สำหรับฮ้านข้าวเปียกไก่ลาดแม่หล้านี่ตั้งอยู่หลังวัดโพเงิน เขตบ้านห้อมเด้อทุกคน ฮ้านเพิ่นนี่ละแม่นเปิดขายทุกมื้อตั้งแต่ 9 โมงครึ่งตอนเช้าจนฮอดประมาณ 4 หา 5 โมงแลง เส้นข้าวเปียกเหนียวๆ นุ่มๆ ใส่กับน้ำซุปนัวๆ นะ โอ้ย เข้ากันคักอีพ่ออีแม่เอ้ย กินข้าวเปียกพออุ่นท้องแล้ว แอดก็เลยชวนเพิ่นมากินตำแซ่บๆ อยู่ฮ้านตำแซ่บหน้าวัดอมร ก็มาแวะกินตำแล้วก็นั่งลมกันจักเล็กจักน้อย ใจก็คิดอยากถ่ายคลิปแซ่บๆ นำเพิ่นอยู่ใด แต่ว่าเวลาก็จำกัดแน่ ก็เลยว่าเอาพอหอมปากหอมคอ ถ้าเพิ่นมาลาวฮอบหน้า ฮับฮองว่ามีคลิปแซ่บๆ ให้เบิ่งแน่นอน